คู่รักคนบันเทิงคู่นี้รักกันมานาน ฝ่ายหญิงโพสต์ซึ้งขอบคุณแฟนหนุ่มที่คอย support ในทุกๆเรื่อง แต่ประโยคสุดท้ายกลับดันช็อต feel เป็นอีกหนึ่งคู่รักเสียงดีที่คบหาดูใจกันมานานกว่า ห้า ปีแล้ว สำหรับสาวดาวณัฐภัสสรหรือดาว โอเกะกับร้องหนุ่มหน้าหวานแกงส้มธนทัศน์ที่ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ทั้งคู่จะถูกจับโยงข่าวลือ คู่รักเสียงดีส่อแววรักร้าวแต่ทั้งสองก็ได้ออกมาแก้ข่าวว่ายังรักดีไม่เปลี่ยนแปลง อีกทั้งยังมักอวดความหวานผ่านอินสตาแกรมให้แฟนๆได้อิจฉาตาร้อนกันอยู่บ่อยๆอีกด้วย ดาวโพสต์ขอบคุณแกงส้มที่คอย support อย่างล่าสุดดาวก็ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่พร้อมเขียนข้อความร่ายยาวสุดซึ้งถึงแกงส้ม ที่อีกฝ่ายนั้นคอยดูแล support เธอในทุกๆเรื่อง แต่เมื่ออ่านมาถึงประโยคสุดท้ายกลับช็อต feel แฟนคลับสุดๆ โดยดาวได้เขียนแคปชั่นว่าคุณแกงส้ม แต่งตัวหล่อเพื่อมาเป็น dresser ช่างภาพคนยกของคนส่งข้าวยันคนขับรถ คุณคนนี้คอย support ดาวทุกทางโดยเฉพาะทางใจดาวขาดความมั่นใจในตัวเองมาตลอด แบบแก้ไม่หายสักที แบบถ้าเป็นคนอื่นคงรำคาญแต่ก็จะมีเขาคอยช่วยรับฟังคอยพยุงดาวไว้เสมอ มีอยู่วันหนึ่งดาวไม่แน่ใจว่าดาวตีความตัวละครตัวนี้ถูกต้องไหม เขาก็รับฟังและให้คำปรึกษาดาวอย่างดีมากๆแบบเป็นชั่วโมงชั่วโมงจนดาวตกตะกอนอะไรได้มากขึ้น แล้วจบท้ายด้วยการให้กำลังใจว่า คุณจะเป็นนพนภาได้ดีแน่ๆที่รักพร้อมกุมมือแบบอบอุ่น แต่ที่รักคะฉันชื่อทิพอาภานพนภามันคนละเรื่องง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 นี่นะร่อนพนภานกเป็นกำลังใจให้นะคะพี่ตาขอโทษที่จบแบบช็อต feel ค่ะฮ่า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  I love you จ้า